ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ ปาครึ่งสนาม ยิงตรงไหนของสนามก็ได้นะครับ
どうした？5 点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ไม่ตบคือแตกแค่นั้นนะ พี่แม่นมาก
俺の本当の姿だ。
พี่อยากเล่นมิจี้อ่ะ ฉันจะฝึกนายเก็บบอลเอง ตอนนี้อาร์เซนโดอ่ะเก่งทุกอย่างอ่ะคือเล่นได้หมดแล้ว rebound ดี body block ได้วิ่งซ้อนตัวประกบวิ่งกลับทุกอย่างครบหมดแล้วขาดอย่างเดียว rebound ขาดอย่างเดียวเก็บบอลนะเก็บบอลไม่เป็นนะอาร์เซนโดเนี่ยเดี๋ยวเรามาซ้อมเก็บบอลกันอาร์เซนโดมาซ้อมเก็บบอลกัน มิจี้ร่างแรกปลุกพลังรุ่นปาฏิหาริย์มิสึอิร่างแรก เดี๋ยวพี่ปลุกพลังรุ่นปาฏิหาริย์ให้ เขาบอกว่ามันยิงไม่แม่นแล้วนะมิจี้ร่างแรกเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยิงแม่นหรือไม่แม่นในเกมนี้นะครับแต่จะบอกว่าพี่อ่ะรุ่นปาฏิหาริย์ โคตรแม่น เต้ขอช้าไปดิอ่านแชทไม่ทัน สวัสดีครับตีตีโดนลงกลุ่มรัวๆไม่ชินอีกเหรอตี ทำตัวน่ารักหน่อยดิเขาได้ไม่ลงกลุ่มนาย เขาชมนายหรือเปล่าว่านายเท่หล่อเท่อะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้เล่นในกลุ่มมาเดี๋ยวไม่รู้
なめんなよ。
อาจจะโพสต์ชมนายหรือเปล่า บารมีมิจจี้หนึ่งใช่ฮะ ผมยิงเลยเก็บสแต็ก
こいつ
โอ้โหร้ายอาคาชิเหรอ มันตึงจังวะไอ้มือเนี่ยฮะ คูด
絶対勝つ。なめんな。
โคตรโหดเลย ทำไมข้างนั้นมันโหดจังวะหรือว่าเพราะว่าเราเป็นมิจจี้ร่างแรกอะ ไอ้มือพุ่ง พุ่ง
なめんなよ。
แค่พลาดเล็กน้อยแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตจูนก่อนมีเลี้ยงมีหมุนมีหมุนสองจังหวะ สวยเรียบร้อยเสร็จพี่ มีหมุนมีเลี้ยงมีดิฟมีหมุนไปกลับตอนมีอันติมีควิกชูด มีดึงสเต็ปกลางสนาม
なめんなよ。
ตามประกบเฮ้ยใครกดตามประกบให้หน่อยพี่ไม่ได้เอามา โดนพี่เด้แบบเนี้ย จะตบพี่อย่างนั้นเหรอ อ๋อเขาอิจฉาตีตีที่เล่นเก่งกว่าเหรอเขาเลยโพสเหรอ ก็เป็นไปได้ฮะควรระวังติวควร เอ้ยไอ้กิติพงษ์โซนซ้ายขวาเนี่ยมันมีโอดะด้วยไง
ナイスアシスト。
พี่ตามทันอยู่ลูกฟาดเลเจนด์น่ะ หลบได้ โอ้ไม่ลงฮะสแต็กจากการยิงโล่งนะเนี่ย คุณยิงโล่งด้วยโล่งยังไม่ลงเลยอ่อนแอว่ะอ้วน โล่งยังไม่ลงเลย วัน เอ้า หายตู้อ่ะ <laughs> หายตู้อ่ะตามไม่ทันหรอกอยู่ใต้แป้นตามเติมแล้ว <laughs> รู้แล้วฮะ กดผิดกดผิด
なめんな。
ลูกลงได้ป่ะ ไปเอาเว ไม่ถึงนะ
なめんな。
วิ จะโหดเกินปุยมุยเมื่อไหร่จะมีอันติวะเนี่ยยิงไปตั้งเยอะแล้ว rebound ชนชน วิล้มเลยฮะ ล้มก็ง่าย
勝つ。
เร็วเกินไปอย่างนั้นเหรอ
絶対勝つんだ。
เร็วเกินไปอย่างนั้น ไปเอาเวไม่ถึงวะ <laughs> โอ้ย rebound หน่อยดิ ตบเกือบโดน ยังไม่แพ้ไม่แพ้มิจี้เกมตามอ่ะเก่งมาก โอ้เอาจัดหัวใจต้องมาแล้วดอกนี้โคตรสวยให้สาม ให้สาม ยังไง วัน นักสตีลในตำนานพลาดแล้วพลาดแล้วพลาดแล้ว โอ้สอยร่วง
容赦するなよ。俺は最後まで諦めない。
เอาจัดเอาจัดบอกแล้วเกมตามมิจี้มันแม่นมากนะครับผมอย่าประมาทฮะ ตอนผมไม่มีแสงคุณนะประมาทได้แต่ผมมีแสงแล้วบอกเลยว่าคุณอาจจะแตกได้ฮะ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะดูนำแล้วแป๊บเดียวฮะ
負けねえ。負けねえぞ。
<laughs> แป๊บเดียวฮะ อย่าให้ผมมีแสง รุ่นปฏิหารบุตรแห่งไฟอันนี้แสงมาคือของจริงแค่นั้นอะ ตอนยังไม่มีแสงอะผมแค่ล้อเล่น ตรึง
リバウンド王桜木。
ไปดิใครจะตบถึงไกลขนาดนี้ใครจะตบถึงฮะ
これが俺の本当の姿だ。
พี่แม่นมาก รู้จักรุ่นปฏิหารเปล่าไม่ตบคือแตก โคตรเอาโคตรเอาโคตรเอาอ่ะ อันติโอดาวมีหรือเปล่า มีเหรอไม่มีเหรอเล่นช้าแพ้นะเว้ยแต้มตามต้องเล่นเร็วเปล่าแล้ว rebound แบบนี้ฮะ
なめんな。リバウンド王桜木。
ผม fade away เลย
なめんな。
ตบได้ไงวะ ปาครึ่งสนาม ยิงตรงไหนของสนามก็ได้นะครับ
どうした。5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ไม่ตบคือแตกแค่นั้นนะ พี่แม่นมาก เฮ้ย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 มันฟีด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 โดนเนี่ยมันฟีดโดนเนี่ย
ナイスパス。
โดนเนี่ยฮะโคตรแม่นฮะ
どうした。
แสงหน้าได้แต้มฮะ
5 点以内に抑えるんじゃなかったのか。
ใช่ฮะมันรุ่นปฏิหารย์อะยิงไม่ลงได้ไง ยิงตรงไหนของสนามก็ได้ฮะเอา ไปเด้ รับ เป็นไงของจริง ทำไมอาร์เซโดมาเจอพี่ทุกเกมเลย <laughs> ทำไมอ่ะชาร์กไม่เจอพี่หรอ พลาดแล้วชาร์ก
どんどん俺にボールを回せ。
เป็นไง ดูใต้แป้นหลุดพี่เก็บบอลปาส่งไปใต้แป้นด้วยฮะสายตาแหลมคมประดุจเหยี่ยว วัน วัน พุ่ง โหลจ้ามีคนเตะผมใต้แป้นฮะตบโอ้โหไม่โดนด้วย
絶対勝つ。
เฮ้ยมันโคตรไกลเลยมันมาตบได้ไงอ่ะ
俺は最後まで諦めない。
โอ้โหแล้วมันไม่ให้พี่ มันไม่ให้พี่อ่ะโหมันกดหัวใจให้ด้วย ไอพี่ดิพี่กำลังเท่เลยพี่จะปาขึ้นสนาม พี่ดิไม้ตายพอ <laughs> พี่แสงอยู่เนี่ยเห็นตัวพี่เปล่าโอ้โหอย่าเปิดจุดบ้าน <laughs> โอ้ย เนี่ยคนมันจะเท่ไงแล้วน้องๆมันไม่ให้พี่เท่ไงอ่ะแล้วพี่ได้บอลว่ะ เปิดเอาเวโอ้โดนตบเลยหมดเวลาดิมันวิ่งไปปาไม่ทันอ่ะ จะปาขึ้นสนามสักรอบ น้องๆมันไม่ให้เท่มันอิจฉาความเท่ของมิจจี้อะดิ พี่ไม่เก่งยังไงก็เล่นไม่เก่งอยู่อย่างนั้นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวโหลเราชนะ เนี่ยเราชนะเกมเนี้ยเนี่ยเรากดไป27คะแนนเลยนะ เออ เนี่ยดูถูกรุ่นปาฏิหาริย์ไง
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel